วันนี้มาไล่ไฟเซอร์ปิโก้ร้อยห้าสิบครับ เริ่มต้นไล่เลยครับ
ปกติเนี่ย พี่กดนี้อ่ะตัวนี้ มามาตรงนี้ มาครบแล้วดิ เออไม่เข้าอยู่ระเบิด จากเนี่ยปกติ สองสามสองสาม สาม
อ่ะโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ เดินไฟกับสองชั่วโมงอะครับ ก็คือไฟออกหัวเทียนออกทุกจุดแล้ว เดี๋ยวจะเทสกันว่า จะขนาดไหนครับ โอเคครับ หลังจากที่ไล่ระบบไฟใหม่ก็ สตาร์ทเลยครับ ติดแล้ว ลูกเร่งสูงมาก อืม เครื่องค่อนข้างเงียบนะฮะ คาบูก็เดินเบาดีนะ คาบูนี้ไม่อาจเป็นคาบู โรงงานนะครับ เป็นคาบูโรงงานใช้ได้ ปากสามสองเหลี่ยม เบาๆ เนียนๆ นิ่งๆ เดินเบาก็โอเคอะ เครื่องก็นิ่มๆนะครับ ตามสไตล์ช่าง เก็บงานก็คือเน้นงบประหยัดแล้วใช้ได้จริงครับ ภูมิใจในฝีมือฮะท่อนล่างนี่ก็คือ ใช้ได้นะครับ
เอ๊ะได้เบิกไม่ผมสามพันกว่าบาท
ครับ
ขาดไปหัวเนาะ
อืม รู้สึกว่าอ่าไฟคันนี้เป็นระบบไฟกล่องกล่องเล็กนะครับ กล่องหนึ่งสี่ห้าสี่ ว่าจะไปโมกล่อง ทำให้กล่องมัน ทำให้รอบมันยาวขึ้น ก็คือไม่มันแว้นแว้นไม่ตัดนะครับ ครับทำให้รอบเครื่องมันไม่ตัดง่าย นิ่มๆครับ เอา เดี๋ยวเรารอชม อี พี ถัดไปครับสำหรับ อี พี นี้ก็ เพียงเท่านี้ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ